เออ
คุณดุ๊กมายัง เราเลยนะครับตอนนี้เรากำลังรอคุณดุ๊กเปิดคลิปอยู่นะครับเดี๋ยวคุณดุ๊กจะเป็นคนพูด
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับตอนนี้อยู่ผมซูเกมเมอร์ 909 ในช่อง ไม่ใช่ ในเกม Minecraft นะครับ ซึ่งวันนี้เราก็อยู่กับใน Dungeon Craft อีกแล้วนะครับอ่ะแย่คำพูดของคุณด้วย
ใช่ครับ มาบอกเกี่ยวกับเรื่องการปราบเดรกอนนิดนึง
คือ เราอะ
ผมไม่ต้องผมเล่าเอง
ไม่สามารถปราบได้
คือฟังนะครับตอนนี้
เพราะมันอะม็อบไม่เกิด
ที่เราเคยบอกว่าเราอยากจะปราบ Ender Dragon ใช่ไหมแต่ปรากฏว่ามันเกิดหนึ่งสาเหตุคือ mod pack นี้
สามสาเหตุ
สามสาเหตุเลยหลักๆนะที่เราปราบ Ender Dragon ไม่ได้ใส่ที่หนึ่งนะครับคือ Enderman ไม่เกิด
monster สัตว์ทุกชนิดใน map นี้ถูกเอาออกไป
ซอมบี้สังเกตนะครับตอนกลางคืนซอมบี้จะเกิดน้อยมากสัตว์วัวไก่แทบไม่เห็นโดยเฉพาะ
อาการมาแล้วครับ ตอนนี้อาการมาแล้ว
ไก่นะครับคือแทบไม่เห็นเลยนะฮะ จริงๆและที่หนักที่สุดคือ ผมยังไม่เคยเห็น Enderman แม้แต่ตัวเดียวเลยนะฮะใน map โล่งใน map ใน map เนี้ย ใน Overworld ยังไม่เคยเห็นเลยนะใช่ไหมคุณดู คือไม่เคยเห็นเลยนะ
ผมยังไม่เคยเห็นนะ
ใช่ไม่เคยเห็นเลย
สัตว์อื่นขนาดพวก skeleton ยังไม่แทบไม่เห็นเลยนะ
พอเข้ามาใน Nether เรากะจะว่าไปฟาร์มEnderman ใน biome เพชรปรากฏว่า ดันเจอทะเลลาวา ผมก็เลยกลับมาบ้านอีกทีแล้วคิดเฮ้ย เอา NPC ดีกว่าเดี๋ยว NPC มันออกลูกแล้วก็ทำให้ NPC มันเป็น NPC Clinic เพราะ NPC Clinic มันจะขายEnder Pearl ใช่ไหม
อืม ใช่
ผมไปก็เลยลองผสมพันธุ์ NPC ดูปรากฏว่า NPC ใน mod pack นี้ผสมพันธุ์กันไม่ได้ ผมเสียแบบขนมปังไปหลายอันแครอทไปหลายแบบถ้าจะเป็นกองอ่ะมันยังไม่ออกลูกให้ผมสักตัวหนึ่งอะ
ประมาณสี่
ใช้เวลาหลายวันด้วยมันก็ไม่ออก ผมก็เลยคิดว่าเราก็เลยคงจะปราบ Ender Dragon ไม่ได้แล้วนะครับคือตอนแรกเนี่ยที่เราคิดเนี่ย คือสาเหตุที่4มีด้วยคือเราคิดว่าเนี่ยไอ้ประตูเนี่ย portal ไอ้อะไรเนี่ย
แหม
เนี่ยอันนี้นั่นมันคืออะไรนะ
Portal Portable End Portal
นั่นแหละคือเราคิด
เราใช้ไม่เป็น
มันเป็นที่ warp ไป End นะเราก็กะว่าเราตั้งแล้วเราเข้า The End แน่มันแน่ปรากฏว่าพอเราตั้งมันไม่ยอมตั้งให้เราไม่รู้วิธีการใช้ไป YouTube ก็ไม่มีใครสอนอีก มันก็เลยทำให้
มีวิธีถามเจ้าของ modpack
คุณก็ถามไปยัง
ไม่ถาม
ไม่ถามก็คือเอาง่ายตอนเนี้ยเราก็เลยเปอร์เซ็นต์ปราบ Ender Dragon ได้น้อยนะเพราะว่าเราพยายามลองทุกวิถีทางแล้วนะ ก็เลยกะว่าเราเนี่ยสองคนนะจะสร้างบ้านนะเป็นสิ่งตอบแทนจากการปราบ Ender Dragon แทนซึ่ง
นี่นะครับ
เราก็ได้สร้างบ้านมาแล้วนะเพราะว่าคือดูจากภาพแล้วปราบ Ender Dragon เนี่ยคงปราบยากนะคือถ้าจะปราบนี่คือยาก
รีวิวบ้านผมก่อนรีวิวบ้านผมก่อนนี่คือบ้าน modern หลังเล็กที่ผมสร้างครับซึ่งนี่คือทางเข้าครับ
ซึ่งเราก็เลยมาสร้างบ้านขอแบบเป็นการแบบขอโทษนะที่เรา
นี่นะอย่าเพิ่งให้ดูด้านใน
เพิ่งเป็นการขอโทษที่เราปราบ Ender Dragon ไม่ได้เราก็เลยสร้างบ้านแทน
ด้าน หน้าผมขอรีวิวก่อน
ให้แทน
ภายในด้านหน้าบ้านก็จะมีสระน้ำกับสวนที่ทำมาที่มี sugar cane และปลาหนึ่งตัวไม่รู้เพื่ออะไร
อันนี้ของคุณสนุกนะครับ
แล้วก็มีสระน้ำที่รู้ว่าคุณรู้เนี่ยคือทำจากคอนกรีตหลายสี
ไอ้ของผมหรูกว่า
ไม่ของคุณรู้ว่ามันแล้วก็ในแถบในบ้านยังมีแมลงผู้พิทักษ์บ้านแล้วก็มดผู้พิทักษ์บ้านนะน่ารักมดกับแมลงผู้พิทักษ์สระน้ำนะ
ผมว่าตีเหอะมดอะ
เอามดตีมดตีมดตี นี่ไอตัวนี้ห้ามฆ่าแมลงผู้พิทักษ์สัตว์
นี่คือเราจะรีวิวบ้านนะครับวันนี้
แล้วก็นี่นะไอตัวนี้ก็คือแบมบูดี้นะเป็นไดโนเสาร์หางบ้องนะชื่อแบมบูดี้นะมันเป็นไดโนเสาร์ผู้พิทักษ์ป่าไผ่นะครับเห็นไหมมาอยู่บ้าน
แล้วก็อย่างนะครับถ้าเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเราจะแจก map แล้วนะครับก็ท่านผู้ชมคนไหนที่คิดว่าอยากจะมาเก็บ เรียกไงนะ อยากจะมาเก็บ quest ต่อก็สามารถมาเล่นกันได้เลยนะมาโหลดกันได้เลย
รีวิวบ้านก่อนซึ่งตรงนี้ก็มีถางดอกไม้
ในคลิปหน้านะคลิปหน้าจะแจก
กระถางดอกไม้ที่สวยกว่าบ้านคุณครูนะครับ
คุณรู้ถ้าคุณไม่หยุดพูดคุณโดนนะอะไรของคุณเนี่ย
ซึ่งต่อไปก็คือด้านในก็จะมีเป็นแอปพลีนะครับแล้วก็มีหลอดไฟที่แบบสีสันสวยงามแบบ
เอ้ยคุณต้องบอกขอตีไข่ได้ก่อนได้ไหม
อย่าแล้วก็ตรงนี้จะเป็นห้องนอนที่มีไอแอปพลีมาอยู่นี้นะที่สวยที่ห้องนอนผมจะสวยกว่าคุณครูนะอ่ะไปดูห้องต่อไปกันเลย
เอาไปมีแล้วจะบ้านผมแล้ว ต่อไปนะก็คือบ้านของผมนะที่ผมขอคนรีวิวเองนะครับซึ่งบ้านผมเนี่ยก็จะมีทางเข้าตรงนี้ซึ่งทางเข้าเนี่ย
โอ๊ยอย่าเพิ่ง ทุบติดดิน
ทางเข้าของผมนะก็จะไม่มีเด็กขึ้นมาของคุณสดุกนะแต่ผมจะสวยของคุณสดุกนะเห็นไหม
เขาเลยค่ะ วัวแล้ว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 
นี่เข้ามาฮะ ดูก่อนผมให้ดูจากระยะไกลก่อนอยากตายใช่ไหม นี่นะนี่จะเป็นบ้านของผมนะก็เป็นแบบออกไปทรงแนวคฤหาสน์นะค่อนข้างจะใหญ่เลยนะเพราะว่าเอาง่ายก็คือแบบเป็นบ้านที่สวยแล้วก็ใหญ่ของคุณสดุกนะครับ
นี่ผมจะบอกให้ นี่ผมจะบอกให้คุณ รู้ดินี่ทางตรงนี้เนี่ยคุณควรใส่บันไดลงไปเอง
เดี๋ยวเอาง่ายเดี๋ยวอาจจะมีการแต่งเติมนะก่อนแจกแบบนะ
มันไม่ค่อยสวยอะตรงนั้นอะ
คือตอนนี้ เรารีวิวคร่าวๆก่อนแต่อาจจะมีการแต่งเติมเพิ่มอีกอ่ะ โอเค ดุกมานี่หน่อยนี่มาดูหลังบ้านก่อนมาดูหน้าบ้านหน้าบ้านนะก็จะมีเป็น
นี่เดี๋ยวผมถามไว้ก่อนตรงนี้นะหลังบ้านใช่ไหม
สระน้ำนะครับนี่ หน้าบ้านจะมีสระน้ำด้านหลังเป็นหลังบ้านซึ่งสระน้ำผมเนี่ยมันก็จะเป็นสระน้ำแบบลึกๆเลยนะผมอยากได้ลึกๆมันจะว่ายสะดวกดี
ไม่แต่ ที่ผมรู้สึกแปลกๆก็คือแบบมันไม่เหมือนแบบมันไม่อยากเป็นชาแบบตึ๊กลงไปอย่างนี้มันก็เลยดูแปลกนะสำหรับผม
ใช่เพราะว่าคืออันนี้คือผมอยากได้แบบลึกๆไงเพราะว่าถ้าเราขุดลึกไปเนี่ยมันจะเริ่มเจอชั้นหินเจออะไรผมก็เลยเอาแบบนี้มันจะแบบว่ายสะดวกดี
นี่คุณรู้
แล้วก็มีอย่างนึงคือเป็นแท่นกระโดดด้วยนะนี่ดูนะฮะ
อย่าเพิ่ง
ไปแย่งอ่ะ
อ่ะเฮ้ย ขอถ่ายดีขอถ่ายเฮ้ยขอถ่ายดีขอถ่ายดี
อาบน้ำมาบ้างไหมเนี่ย นี่โอ้โคตรเท่อะ
ขอถ่ายดี จุดดึง จุดดึงกระโดดดิ เอาทุกโอ้คุณรู้อาการมาแล้ว
เอ้ยบ้านผม
เอ้ยมันทุบเองเอาทุบเองทุบเอง
หยุด เข้าไปชุบนะกดปิดเครื่องก่อนเลยเดี๋ยวเอาคลิปไปต่อได้ ต่อคลิปไม่ต้องต่อคลิปนะต้องต่อ นะคุณจะลุกคุณไม่ต่อไม่ได้นะปิดคลิปไปก่อนเลย คือตอนนี้ คุณสดุกเนี่ยเขามีอาการแบบคลิปนี้เขาก็ต้องหยุดปิดคลิปแล้วเปิดคลิปใหม่นะก็เลยผมก็เลยต้องต่อคลิปเมื่อกี้คือผมก็เลยบอกไปแล้ว
โอเค โอเคโอเค
เอางานมารีวิวบ้านต่อผมจะเกิดถ่ายภาพต่อ
จุดดึง จุดดึง จุดดึง
ไอ้เด็กบ้าเนี่ยเฮ้ยเหรอ เฮ้ย คลิปนี้จะเป็นคลิปการรีวิวคฤหาสน์คลิปการตีกันโอเคเรามารีวิวในบ้านกันบ้างนะครับ
เฮ้ยทำไมมาหลุมวิ่งไปไกลเนี่ย
นี่ก็จะเป็นบ้านนะอันนี้คือเป็นโซนฝั่งห้องครัวนะครับก็
เอ้ยอย่าเพิ่งรีวิว
จะเป็นเตาอบนะครับแบบนี้
อย่าเพิ่งรีวิวอย่าเพิ่งรีวิว
อันนี้ก็มีของที่ผมเผาไว้นะแล้วก็จะมีเตาอบแบบ blast furnace นะแล้วก็มี
นี่อยู่ห้องครัว
smoker ด้วยนะครับแล้วก็
ผมไม่บอกไม่รู้เนี่ย
มีหีบแล้วก็มีทั้งตีเหล็กนะครับคือ จะให้มาตกแต่งกัน คุณเป็นอะไรนักหนา
อยู่เลย <laughs> หยุดแล้ว
ผมขอป้าแป๊บหนึ่ง โดนแน่ ถ้าคุณไม่โดนบ้านคุณก็โดนอ่ะ
ได้อ่ะห้างค่าดูแล้ว
เฮ้ยปล่อยก็ได้ไปรีวิวบ้านต่อถ้ามันมีทีนะครับผมบอกผมไม่เอาไว้แน่ผมมีของโหดกว่ามันด้วย
เฮ้ยผมมั่วไปอะมั่ว
โอเคมารีวิวฝั่งต่อนะฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบเป็น ห้องมันก็คล้ายๆห้องครัวแหละคือมันเป็นแบบออกแนวห้องเก็บของนะคือเนี้ย
เอ้ยอย่าเบิ้ง
ผมตั้งของชีวิตว่าคร่าวๆไว้ให้นะคะที่จะมาก็ต้องตกแต่งต้องวางกันเพิ่มเอา
นายขอดูหน่อยดิเนี่ยกระจอกเปล่า
นี่ครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็เหมือนเดิมครับอันนี้ก็จะเป็นแบบโต๊ะที่ใช้ตีแบบ ทำเป็นไอ้นี่นะครับทำเป็นอะไรนะเกาะ เนเธอร์ไลท์นะครับแล้วก็มี
โน้ต
เครื่องกดโน้ตด้วย แล้วก็นี่ครับก็ประมาณนี้ โอเคแล้วขึ้นไปดูชั้น2กันนะครับนี่ก็จะเป็นบันไดหน้าบ้านผมนะคือเวลาเข้ามาจากหน้าบ้านผมเนี่ยมันจะเจอบันไดอย่างนี้เลยแหมบันไดอยู่ตรงนี้เลยนะฮะ
เออดิ บันไดก็แบบใหญ่มาก
นี่ขึ้นไปวืบก็จะมีอุปกรณ์ชีวิตรอดเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มี smoker มีเตาอบ
มีโน้ตเพลงก็
มี โน้ตเพลงแล้วก็มีนี่ด้วยครับมีอะไรนะรู้สึกว่าคุณจะรู้จะสนใจโน้ตเพลงพิเศษแล้วก็จะมีหีบด้วยนะครับเห็นไหม แล้วก็อันนี้อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นห้องหนังสือนะครับคือต้องอันนี้ต้องผมบอกคำเดียวเลยว่า
ไม่น่าใช่ห้องหนังสือดู
ใช่มันก็ใช่แหละครับแต่คือ
มีแค่ใส่อัน
คุณต้องวางเพิ่มนะเพราะว่าตอนนี้ผมอะทรัพยากรมันไม่ได้ว่ามีเยอะขนาดนั้นผมก็เลยวางคร่าวๆนะให้มันดูสวยงามไปก่อน
โอ้โหนี่อะไรเนี่ยหุ้ยหวัดดีแบมบูดี้
แต่มันก็ดูสวยงามนะไม่ได้ว่าแย่มันก็สวยงามแบบสวยงามระดับหนึ่งนะ แปะไฟตรงนี้ก่อน
เฮ้ยทำไมโล่ของกูรู้มันไปยัดหน้าไม่เชื่อดิ นี่ดูโล่ของคุณดิมันแบบมันทะลุตัวคุณอะ
ใช่
คุณดูดิ
บั๊กช่างมันเถอะ ก็จะประมาณนี้นะก็รีวิวง่ายๆก่อนใครที่อยากจะมาก็ตกแต่งกันเองให้สวยงามได้ครับ
ส่วนห้องต่อไปนะผมจะรีวิวเองเป็นห้องแบบห้องนอนสุดแปลกๆครับ
สุดดีดูดีเข้ามาผมก็ดูดีนะไม่ได้ว่าแย่นะก็จะมีเนี่ยอุปกรณ์แบบตื่นขึ้นมาแบบดื่มกินอะไรเอ้ยคุณแย่งเตียงผมขึ้นมาแบบนี้
หยุดหยุดหยุด
เอาไหมจะเอาไหมล่ะจะเอาไหมล่ะฮะจะเอาไหมอะฮะ
ไม่เอาไม่เอาต้องหยุดต้องหยุดผมจะนอนผมจะนอน
ฮะ
เฮ้ย เนี่ยไม่
ผมเป็นแชมป์ PVP ครับผม PVP กับยกผมชนะ3ยกอะ
คุณรู้ เวลาผมจะกินผมกดค้างอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะกินที่เองเลย ไม่เหมือนคุณนะ
มันเป็นแบบของคุณแบบมันไม่ใช่เมาส์หัน อันนี้ขอทีนึงเก็บ
มาดิมาดิมาดิ
เลย
เก็บเองเก็บเอง
ไปแล้วนอนไม่ไหวแล้ว
นอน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 
เก็บก่อนดีจะเข้าตัว
ยังไม่หมดหรอยังไม่หมดไหน
หน้าเพียบเลยเก็บเลย
ไหนทำอะไรอีกมา
กวนส้นตีนเนี่ยไปเก็บหน้าให้หมด
ใส่อยู่ อีฮีบอย
น่าไปเก็บหมดเลยเร็ว เนี่ยคือการกำราบคนที่แบบชอบใช้แบบกวนเท้าคนอื่นนะก็จะเป็นการกำราบ
ไม่ผมไม่ได้กลัวผมแบบจะ
เร็วเก็บเร็ว
ไหนอะ
เก็บแล้วมันมีของอีกหน้าไป
ผมแบบอยากจะนอนเตียงสีฟ้าคุณก็ไม่ให้
เอาเตียงผมวางเองไปนอนเตียงสีแดงไปเลยนอน โอ้โห
ไปน
รีวิวบ้านหรือคลิปทะเลาะกันวะเนี่ย
อนบ้านผมดีกว่า
ก็รีบไปเลยเร็ว
บ้านผมสวยกว่าเยอะ
แล้วอันนี้ก็จะเป็น บ้านผมสวยกว่านะใหญ่กว่าด้วยนอนได้หลายคนนะครับ
อย่ามั่วอย่ามั่วบ้านผมบ้านเยอะกว่า
นี่ก็จะเป็นแบบ เป็นของไอ้นี่นะครับของตกแต่งเป็นยังไงอะทำแผนที่นะครับ คือบ้านผมเนี่ยความที่ว่ามันใหญ่เนี่ยมันก็เลยตั้งอะไรยาก
เฮ้ยถามก่อนใช้เป็นป้าใช้เป็นป้าคาร์ coffee table
โอ้ ผมใช้เซียนกว่าคุณอะ ล็อก map เป็นเปล่า
ใช้กระจก
ใส่ map ขยาย map เป็นไหม
ขายแมปเป็นใส่กระดาษเพิ่ม
ไปนอน
เอ้าแอปปี้ออกไปแล้วไปดูผมไปตามกลับเข้ามาก่อน
คุณซุกโอเคขอตัดคลิปตอนเช้า โอเคนะครับก็จะประมาณนี้เนาะก็ คลิปที่ผมก่อนคลิปหน้าจะมีคลิปแจก
เฮ้
map ใช่ครับผมก็อาจจะมีการแต่งเติมบ้านเพิ่มเติมนิดหน่อยเช่นแบบห้องหนังสืออาจจะเพิ่มอะไรมานิดหน่อยหรือว่าตามขอบหน้าต่างอาจจะมีการตกแต่งเพิ่มเติมอะไรประมาณนี้นะครับก็ จะเป็นการรีวิวบ้านคร่าวๆนะครับก็ใครที่จะเอาชีวิตรอดต่อเนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าเดี๋ยวผม
น่าเบื่อ
มันก็ไม่ได้น่าเบื่อหรอกคือถ้าเกิดบ้านผมเนี่ยควรจะตกแต่งบ้านเพิ่มนิดนึงเพราะว่าบ้านผมเนี่ยมันใหญ่นะแล้วก็มันก็เลยดูโล่งๆนะเพราะผมยังแปะของได้ไม่เยอะพอนะก็
ทำอะไรไม่ได้ โอเค วิธีก็ตอนนี้ก็ต้องขอจบไปเลยพอแล้วก็
โอเคซึ่งไปนึงเดี๋ยวคลิปน่ะที่ผมแจกแมปนะผมจะเอาชุดเกราะดาบอะไรทุกอย่างของผมเลยนะเนี่ยอย่างพวกเนี้ย ของสำคัญนะชุดเกราะด้วยอะไรด้วยเนี่ยมาไว้ในบ้านนี้นะฮะ นี่ไว้ในบ้านนี้ไว้ตรงนี้ไว้ในหีบนี้นะของ
มาใส่เลยไหม
แล้วผมเดี๋ยวไม่เพิ่งเดี๋ยวผมจะรีวิวให้อีกทีนึงคือตอนคลิปแจกแมปนะตอนนี้อย่าเพิ่งใส่ แล้วก็แล้วเราไปห้องเก็บไปบ้านเก่าเรานิดนึงเราจะไปรีวิวของที่บ้านเก่าให้ท่านผู้ชมเห็น คือส่วนของส่วนใหญ่เนี่ยก็จะอยู่ในบ้านเก่านะเผื่อใครจะเอาชีวิตรอดต่ออย่างเงี้ยผมก็จะได้แบบง่ายๆไงจะได้ไม่ยากเฮ้ยแอปพี่ กับคุณรู้เข้ามาบ้านผมเลยดีมากครับต้องออกด้วย
ผมรู้มันตอนแรกอยู่บ้านผมก็แรกผมจะฆ่าเอ้ยไปฆ่าดีกว่า
ไม่เอาไม่ห้ามฆ่าไม่เข้าบ้านผมแล้ว
<laughs>
โอเคนี่ก็จะเป็นประตู Nether นะที่เข้าไปก็จะเจอลาวาเยอะหน่อยนะครับก็แต่จริงมันก็มีแผ่นดินบ้างอะไรนะลองเข้าไปดูแล้วกัน
แจกแบบคลิปนี้ไหม
ไม่คลิปหน้าคลิปหน้าคลิปหน้าเพราะว่าบ้านผมยังตกแต่งไม่เวอร์เท่าไหร่
โอเค
ก็จะมีนะหีบเก็บของส่วนใหญ่ก็จะประมาณนี้ผมจะเปิดให้ดูทุกหีบเลยอะ
นี่เป็นคลิปแบบอาการเริ่มมา
แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมารีวิวรวมๆให้ดูทีนึง
โอเค ปิดคลิปไปอยู่ก็สกิลนี้ก็ต้องขอจบเพียงนี้ก่อนนะก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามก็อย่าลืมกดกระดิ่งก็สกิลนี้ก็ต้องขอจบเพียงนี้ก่อนนะมันเริ่ม
ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับของต่างๆเนาะก็ใครที่จะเล่นต่อก็เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาแบบทำคลิปสรุปของอะไรอย่างนี้อีกทีหนึ่งนะก็ไปคลิปหน้าจะแปลกมันนี้ก็เป็นคลิปรีวิวบ้านง่ายๆโอเคก็
เริ่มมานะครับ ผมเสร็จแล้ว
คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้กันนะครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับแจกแมปด้วยนะคลิปหน้า